ก็ลงไปนะพี่น้องนะน้ำแกงของเรานะเกลือ
ใส่เกลือ
น้ำตาลแป้งหวานแล้วแต่ชอบพี่น้อง
แล้วใส่น้ำ ตาล
นะ
แล้วก็ใส่เป็นว่านักนิดนะ
นะ เพิ่มแล้วแต่พี่น้อง ว่าชอบรสชาติในน้ำกะนะ
อยู่น่ากินมากๆเลย อยู่น่ากินมากๆเลย
ไอ้โอมกุ้งพี่น้องเจยที่ปลาเต็มเจยดิ นะ
หมูเราย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะ
นะน่ากินนะปลาเต็มนะ
น่ากินนะ
ไอ้ยะไอ้ยะลังกะ
อยู่น่ากินมากๆเลย
น่ากินนะปลาเต็มนะอ๋อเราก็ใส่โตลงมาตอนนี้ใส่โต นะ
ใส่โต๊ะ
โตนี้เราคูดไว้จะมาปลาเต็ม
พูดเรียบร้อยแล้ว
นานไหมตั้ม
ใช้เวลานาน
นะเมนูนี้นานตอนคูดต่อกับยางหมูนี่นะ
มัน
สีส้มๆกับสีเขียวๆตัดกันกะ
อยู่น่ากินมากๆเลย
น่ากินทีนี้มันจะอ้อมโตเพิ่มขึ้นมาแล้วปลาเต็มนะ
ใช่แล้ว มีกินต่อขึ้นนะ
หมูย่างแล้วถึงแกงส้มหมูย่างมันจะแตกมันออกมาแล้วพี่น้องเราใช้
แต่หมูเราย่างแห้งเลยนะ
นะ
อยู่
นั่งกรอบเลย
อยู่นั่งกรอบเลยอยู่น่ากินนะ
เจยมาที่ปลาเต็มเจยขึ้นมาดิ
อยู่น่ากินนะ
ไอ้ยะ ไม่ยังหรอก
อยู่น่ากินมากๆเลย
น่ากินนะปลาเต็มนะ
อยู่น่ากิน วันนี้ปฏิมาที่เข้มเครื่องแกงส้ม นี่เบดอกส้มวันนี้แกง
แกงส้มไหมได้ป้าติ๋ม
วันนี้ปฏิมแกงหมูสามจาน กับโตต่อคู่ตัวเดียว
เราพาไปคูดก้นนะป้าติ๋มนะ
ต้องพูดตรงก่อนโตถึงมาปฏิมยางหมูหมูนี่ต้องปฏิมยางก่อน ซึ่งวันนี้เครื่องแกงก็มี หัวเทียม หัวหอมเดี๋ยวก็ขี้มินเดี๋ยวก็ยีปีดอกส้มวันนี้แบบปี ดอกสดวันนี้ปฏิมแกงดอกสด เดี๋ยวปฏิมาที่มันเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวปฏิมเครื่องแต่เดี๋ยวก็ต้องยางหมูไหมแต่เดี๋ยวต้องยางหมูก่อนไป วันนี้นะตัวอีชุดละเลยบอยเป็นอีปี สด บอกมันขี้โดดเลยอยู่สด เครื่องก็เริ่มมีเนียนแล้วนะ ที่นี่พี่เดี๋ยวไอ้สัดเนียน เชี่ยวเข้าตา ชุดเลยละชุดเลยละ นี่เครื่องเนียนแล้ว ซี่ช่วย เราเต็มวันนี้ดอกส้มซี่ช่วย ดอกฟัดส้ม ทำไมน้ำแข็งมัน เรื่องช่วยดี เราเปลี่ยนมั่งตัว ถูกกังถูกกังอันเต็มในปีแกงนี่เราเต็มดอกสด แล้วนี่ไปเต็มหมากหมากพูดโต พูดโตก่อนไปน้อย วันนี้แกง หมูสามจันกับเต่าคูดแต่หมูสามจันมัน ต้องย่างก่อนเลยวะ ที่ไปเต็มคูดโตก่อน คูดโตให้มันให้เนื้อนี่มันเข้าทั้ง พูดจนอันในอัน ผิวนี่ออกหมดเลย ตาทุกเลย
เขได้เลยเจ้าติม
เลยแกได้เลย เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไปเต้นมา ตัด ให้เป็นเม็ดปะเนี่ย ตัดเป็นเม็ดคำเม็ดคำเลย เนี่ยทำมันเนี่ยเป็นเม็ดคำเม็ดคำ เป็นเม็ดเปลือกกันเม็ดออกกันหมดก่อน พูดจนในเบือกบาง ไม่ได้ เม็ด แต่มันเบือกน้อยๆกันนั่นนะเดี๋ยวนะ เนี่ยว่า ให้เป็นเม็ดกัน มันนางแตงก่อนแตงความสวยงาม
พี่น้องเออปลาติมก็ได้ ยางหมูสามชั้น นะครัวข้างบ้านเราอันนี้นะข้างเร่นนะหน้าเร่น
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน หมูสามชั้นนี้ย่างแล้วแต่เดี๋ยว ป้าติ๋มนี่เอาไปแกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มกับโตพี่น้องเออโตนะโตนี่ปอกไว้แบบติดเปลือกนะ
ต่อ ต่อคูดต่อคูด
ต่อคูดอ๋อต่อคูด
ต่อคูดเรียบร้อยแล้ว
ถึงเราย่างหมูสามชั้น
อย่างหมูสามชั้น
หมูสามชั้นนี้ไม่ต้องมักอะไรได้นะ
ไม่ต้องมักอะไรอย่างเดียว
ให้มันไปดูดน้ำแกงเอาทีเดียว
หมดน้ำแกงทีเดียว
เพราะว่าเครื่องแกงป้าติ๋มกับที่เมงวันนี้
เต็มไว้เรียบร้อยแล้วซี่สดใสอย่างนี้
ที่สดใสเลยวันนี้เดี๋ยวเรา
เท่ ปลาที่ไม่ได้แล้วเครื่องแกงปัว
นี่เครื่องแกงส้มนี่หมายความว่า
เครื่องแกงส้ม
เครื่องแกงนี่เข้มข้นและสีสวย
ซี่ถ้วยวันนี้จะไปปลาติ้มเครื่องแกงดอกส้มวันนี้
นี่ถ้าใครเล่ปลาติ๋มเป็นเล่ป้าติ๋มบ่อยๆนี่แสดงว่าติ้มเครื่องเองได้เลยนะ
ได้เลย
เพราะว่าแบบ
พอปลาติ้มก็ในที่ไว้การติ้มเร็วว่าเป็นพื้น
พอนี่ที่ป้าติ๋มติ้มเป็นก็ไม่ใช่ไปเรียนมาจากไหน
ไม่
ครูภาคหลักจำมานะ สังเกตเรา
สังเกตเลย
แล้วก็ได้เป็นเครื่องแกงใต้เครื่องแกงส้มรสชาติเข้มข้นไปหน่อย
สี่ถ้วยอย่างไรเนี่ยอยู่น่ากินกัน
สีสวยไปหน่อย สวยงาม
สีสั้น
สีสันสวยงามมากแต่ว่าเราจะไม่มัก
สวยงาม
เราจะให้มันไปดูดรสชาติของน้ำแกง นะ
คืออันนี้เราแกงส้ม
หมู แกงส้มหมูย่างกับลูกตอขูดไอ้ยะ น่ากินเลยป้าติ๋มนะ
แกงส้ม น่ากินเลย
น่าร่อยน่าร่อย สีสวยแดงออกป้าติ๋มควันกระคุงนะ
แต่ควันหมากเลยตัว
เอาย่างให้พอว่า หอมหอมกรอบกรอบนะแล้วเราก็ คว้าน ใส่แกงนะตัวเดียว ช่วยพี่น้องตอนนี้เราไม่มักใครได้เลยนะพี่น้องนะ
ดูน่ากินเลย ไม่มักอะไรสักนิดนึง
เราให้ไปดูดน้ำแกงข้าวเนื้ออย่างเดียว นะตอนนี้หมูย่างของเราก็ซี่สวยแล้วนะ
ดูน่ากินเลย
แล้วก็โอมนะเราย่างให้โอมโอมแล้วก็นั่งโผล่ว่า เริ่มมีเห็นไหม
นั่งกรอบๆเลย
ได้มีความกรอบนะนี่เราย่างแบบไม่มักซอสมักไรไม่มักเครื่องปรุง นะแล้วเดี๋ยวเราไปให้มันสุกสักทีก่อน
เราเก่ง ไม่ต้องมัก
ไอมันไปสุกอีกทีในน้ำแกงนะแล้วก็มีความหอมของหมูย่าง เดี๋ยวเราให้ป้าติ๋มคว้านกันเลยพี่น้องเออ เอาหมูย่างของเราเนี่ยมาคว้านหรือว่าหั่น ให้เป็นชิ้นๆ นะ
เนี่ยความเป็นจริง
มีความนุ่มเนื้อ
นี่ นี่นั่ง
นุ่มเนื้อแล้วก็กรอบที่หนังมันพี่น้องเออ
กรอบนอก นุ่มใน
มันเยิ้ม
อยู่น่ากินมากมากเลย
นี่พอเราคว้านแล้วก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้องนะ
เนี่ยอยู่นะ
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีความหอมของหมูย่างแล้วก็ดูดรสชาติของน้ำแกงส้มสูตรป้าติ๋มเข้าไปพี่น้องเออ
อยู่น่ากินมา
น่าว่าอร่อยพี่น้องเออนะ
ประมาณเลย
ขั้นตอนต่อไปก็
ใส่น้ำ
ใส่น้ำเพื่อว่าเรา
ค่ะ
ไล่เครื่องแกงนะป้าติ๋มนะ
ดูได้เครื่องแกง
เครื่องแกงวันนี้ติ๋มเองเหมือนเครื่องแกงส้มสูตรป้าติ๋มกันแล้วแล้วพี่น้องเออนะ
ต้มเองละต้มเองละ
นะไล่เครื่องแกงกันพี่น้องเออแล้วก็
ใส่เคย
เหมือนเช่นเคยนะใช่เคยกะปิของเรา นะเคยดีเคยร้อยต้องเคยนะโคนพี่น้องเออนะไม่เป็นไส้
ใส่เคยใส่เคย
ตัวเคยล้วนๆนะได้ดีตั้งเคยที่โค้งใหญ่นวดได้นะ
ต้องอย่ารดมาก่อนได้นะ
ควันพี่น้องเออ
เคยอย่ารดจริงด้วย
ยายลบควันกันนิด มันก็ตามมาเราพี่น้องเออ มันขาดอุ่นว่าแต่ควันนี่พี่น้องนะ แล้วมาตามมันยิกมันดูมากน้องเล็ดเนี่ย ไล่เครื่องเก่งอันนี้ ทำพิธีไล่เครื่องเก่งกันก่อนพี่น้อง
ได้เครื่องแกงก่อน เดี๋ยวไปทำอะไรเคยกับเครื่องแกงให้ข้าวกันก่อน
ปรุงแล้วพี่น้องเราก็จะแจงใส่หมูย่างลงไปเลยนี่หมูย่างนี่ใส่ลงไปนะ
ใส่หมูย่าง
วันนี้เราแกงแบบ เครื่องแกงส้ม
มันเป็นส้ม
แล้วก็ ใส่ตอคูด นะ
ใส่ต่อคู่แกงส้ม หมูย่าง ต่อคู่ อยู่น่ากินมากๆเลยพี่น้อง
สีท่านสวยงาม นี่เราใช้ส้มน้ำส้ม
ส้มใส่ตำนาวแล้วก็ใส่ตำข้าวเปียก
ส้มขามเปียกนะ นี่ใส่ส้มนาวลงไปนะ ไก่ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวหน่อยก็แล้วแต่ใส่ไปได้เลย
แล้วแต่คนชอบรสชาติเป็นเพื่อใส่ไปได้เลย
ส้มขามเปียกนี้มีทั้งความหวานและก็ความเปรี้ยว
ความ ความ ความเปรี้ยว
นะ ตัวแล้วก็ความเข้มข้นนี่จะทำให้น้ำแกงมันเละซี่น่ากินกัน
เลซี่นะอยู่ที่น่ากินเลย พี่น้องเรียกตา
เจยปลาติมเจยนานพี่น้อง
อยู่น่ากินมากๆเลย
นะ แต่ว่าภาษาอีสานเขาก็ว่าแซ่บ นะปะ
แต่เราขอใช้โตสีรังนะ
เดี๋ยวเราใช้ต่อทีหลัง เกลือลงไปนะพี่น้องนะน้ำแกงของเรานะเกลือ
ใส่เกลือ
น้ำตาลแป้งหวานแล้วแต่ชอบพี่น้อง
เราใส่น้ำ ตาล
นะ
แล้วก็ใส่เป็นว่านักนิดนะ
นะ เพิ่มแล้วแต่พี่น้อง ว่าชอบรสชาติในน้ำกะนะ
อยู่น่ากินมากๆเลย อยู่น่ากินมากๆเลย
ไอ้โอมกุ้งพี่น้องเจยที่ปลาเต็มเจยดิ นะ
อืม หมูเราย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะ
นะ นะน่ากินนะปลาเต็มนะ
น่ากินนะ
ไอ้ยะไอ้ยะลังกะ
อยู่น่ากินมากๆเลย
น่ากินนะปลาเต็มนะ อ๋อเราก็ใส่โตลงมาตอนนี้ใส่โต นะ
ใส่โต
ตอนนี้เราคูดไว้จะมาปลาเต็ม
พูดเรียบร้อยแล้วนะ
นานไหมทำ
ใช้เวลานาน
นะเมนูนี้นานตอนคูดต่อกับยางหมูนี่นะ
มัน
สีส้มๆกับสีเขียวๆตัดกันก็
อยู่น่ากินมากๆเลย
น่ากินทีนี้มันจะอ้อมต่อเพิ่มขึ้นมาแล้วป้าติ๋มนะ
ใช่แล้ว มีกินต่อขึ้นนะ
หมูย่างแล้วถึงแกงส้มหมูย่างมันจะแตกมันออกมาแล้วพี่น้องเราใช้
แต่หมูเราย่างแห้งเลยนะ
นะ
อยู่
นั่งกรอบเลย
อยู่นั่งกรอบเลยอยู่น่ากินนะ
เจยมาที่ป้าติ๋มเจยขึ้นมาดิ
อยู่น่ากินนะ
เฮ้ย ไม่ยังหรอก
อยู่น่ากินมากๆเลย
น่ากินนะป้าติ๋มนะ
อยู่น่ากิน
กา วันนี้ป้าติ๋มก็ แกงเซตกันไปเรียบร้อยในฝนก็ทำตามมาตักทายป้าติ๋มกันแล้ววันนี้โคลงพี่น้องแกงเซตพอดีนะ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทาง YouTube กันติดตามกันมาทุกคลิปนะป้าติ๋มนะ วันนี้ก็เราก็มาพบกันกับเมนูแกงส้มหมูย่างกับลูกตอขูดนะ
แกงส้มหมูย่าง
นี่วันนี้ป้าติ๋มก็ชิมไม่หน้าทากันเลยวันนี้นะ
อย่างร้อนเลยพี่น้อง
นี่พี่น้องเลยนะ
อยู่น่ากินมากๆเลย
เมนูถ้าว่าใครมาขี้ขลานย่างก็แกงเป็นหมูสามจันแทนนะแต่ตอขูดนี่มันอมนะ
แต่ว่า เราพูดอ้อมแต่ว่าถ้าว่าย่างนั่นคือมันมีรสชาติอ้อมหวาน
อ้อมหมูย่างนะ
อ้อมหมูย่าง ร้อนมากๆเลยเดี๋ยว
ป้าติ๋มก็โดนมากๆเลยนะพี่น้องนะ เดี๋ยว เมนูนี้นี่มีคนจองไว้หลายคนแล้วเพราะว่าหมูย่างมันอ้อมไปหลายบ้านในกระเดียวมัน นะ ซึ่งต่อเดี๋ยวนี้ป้าติ๋มก็ต้องเป่าก่อนพี่น้องนะ
นี่หมู ว่าแดงดึงเลยนะ
เด็กกระเดียวตอนกว้านนี่กรอบเลย
กรอบ
นะพี่น้องก็ลุ้นนะลุ้
คือว่านั่งอะไรกรอบหมดเลย
นว่าเหนื่อยก้าว <laughs> ลุ้นย้ายลิ้นป้อม
ยายเป็นพวกอย่างไรครับ
<laughs> ป้าติ๋มต้องเป่าให้ดีพี่น้อง
ร้อนมากเลย
เคี้ยวรุดเลยพี่น้อง
ร้อนมากๆเลยพี่น้อง
ข้าวคือน้ำแกงข้าวไปในเนื้อเลยนะ
คือนำแกงข้าวไปในเนื้อหมูเลย พอเราย่างก็น้ำซึมข้าวไปเลย
พี่น้องไม่ต้องปรุงอะไรก็ได้นะพอม้วนพอย่างแต่มันมีความเค็มมัน
ไม่ต้อง คือมันมีความเข้มในตัวดูเร็ว
นั่นไง
ร้อนมากมากเลยพี่น้อง
นะชิมโต๊ะป้าติ๋มชิมโต๊ะ
เดี๋ยวเราจะมากินตัวได้นะ
ป้าติ๋มเป่าไว้ดีนะ
ร้อนมากเลย
โต๊ะมันร้อนกว่างใน <laughs> ลวดอะป้าติ๋ม ไอ้ ตากลองรุ่นใหญ่ป้าติ๋มเคี้ยวลวด <laughs> พี่น้อง
ยอมใหญ่ด้วย
<laughs> ต้องมี
ตอนมันร้อนมากเลยตอน
นุกกันทำคลิปพี่น้อง แต่ว่าแบบว่า
แต่ว่าพอกินต่อต้องมันกรอบมันหอมมีรสชาติหอมไปเลย
เผื่อไม่คลิปของเราเครียดไปน้องใส่มุกตลกกันไปมั่งนะ
อืมร่อยอ่ะพี่น้อง
ตากลองเสือแล้วเลยว่าน่าร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวจิ้มน้ำแกงเลย
เอาเดี๋ยวป้าติ๋มบูดน้ำแกงให้เลย
ได้แรงอกมากเลย พี่น้องทุกคนทำได้เลยนะ
เนี่ย ปกตินะถ้าว่าป้าติ๋มแกงนะตากลองนี่จะชอบบูดน้ำแกงเล่นพี่น้องบอกว่าร้อยน้ำแกงป้าติ๋มมัน
ร่อยมากๆเลย สำหรับปลาติม โจปลาติม ควักด้วยพี่น้องทุกคน
นะควักโฉงไรอะป้าติ๋ม
เดี๋ยวตัวเข้าตัวกับปลาติม
เอาไหมเอาไหมป้าติ๋มเอาไหมนะ
เที่ยวตัวเข้าครัวกับป้าติ๋ม
เที่ยวทั่วเข้าครัวกับป้าติ๋มพี่น้องเออ นะ
จบคลิปตั้งแต่นี้พี่น้องทุกคน
นะขอบคุณมากพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ